ครับสวัสดีผู้สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมการ ก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับบริเวณสถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับกำลังมีการก่อสร้างกันอยู่เลยนะครับ สถานีรถไฟเพชรบุรี มีการก่อสร้างที่ถือได้ว่าเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีการ รื้อสถานีหลังเก่า เตรียมที่จะรื้อนะครับ แล้วก็มีสถานีหลังใหม่นะครับที่เห็นใกล้ๆตรงนี้ก็คือสถานีหลังเก่านะครับ ที่มีผู้โดยสารนั่งรออยู่ แล้วก็ ไปตรงนู้นก็เป็นสถานีหลังใหม่นะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าตรง ชานชาลาหน้าสถานีนะครับ มีการรื้อหมดเลยนะฮะ รถกำลังขุดดินอยู่เลย นะครับ นะครับ ก็คงจะเตรียมที่จะวางราง นะครับ ส่วน ผู้โดยสารนะครับ ก็จะมีชานชาลาชั่วคราวให้นะครับถัดมานะครับ ตอนนี้ก็ใช้ ชานชาลาชั่วคราวกันนะครับ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็น กำลังมีการถมดินขุดดินกันอยู่เลยนะครับ ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับ ราง ใหม่จะเสร็จนะครับ กำลัง ขึ้นดินกันอยู่นะครับ ครับก็ช่วงนี้ก็ทุลักทุเลกันหน่อยนะครับ ผู้โดยสารครับ ก็อีกไม่นานครับ สถานีหลังใหม่ไฉไลสง่างามนะครับ สร้างเสร็จก็คงจะ สบายขึ้นนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นอัปเดตล่าสุดของการก่อสร้างสถานีรถไฟเพชรบุรีครับผม ขอบคุณมากครับ